สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะวันนี้หมอโอจะมารีวิวนิทานเรื่องน่าเบื่อจังน่าเบื่อจัง เรื่องว่าน่าเบื่อจังแล้วมันจะกลายเป็นนิทานได้ยังไงกันเนี่ยค่ะเรื่องและภาพโดยชินสุเกะโยชิทาเกะนะคะแล้วก็แปลโดยสุธีราศรีตระกูลนะคะอันนี้มันเป็นเนี่ยเขาเขียนว่า thinking skills ฉลาดคิดรอบด้านนะคะติดอันดับขายดีในญี่ปุ่นคือชื่อเรื่องน่าเบื่อแต่เอ๊ะมันจะทำนิทานให้สนุกยังไงเราก็ดูสิ ภาพหน้าปกนะ อันนี้ก็จะเอาคนที่ดูเวลาแบบหน้าตาน่าเบื่อหมดเลยนะ <laughs> นี่แม้กระทั่งนี่นะนี่มันสัตว์เลี้ยงนะก็ยังทำท่าน่าเบื่อเลยนะคะ ค่ะหมอโอว่าคนที่เขาเขียนเรื่องเนี้ยนะ คือเราอ่านงานของเขามาหลายเล่มแล้วจำได้ไหมไอ้เรื่องโลกนี้ยังมีเรื่องน่าสนุกอีกตั้งเยอะแล้วก็นัตสึมิแปลงกายใช่ไหม เดี๋ยวนะมีอะไรอีกอ่ะ อันนั่นแหละก็คือเขาก่อนหน้านี้ผลงานเขาเจ๋งใช่ไหมอ่ะเราก็เชื่อมั่นเราก็เอามาอ่านดูนะเด็กคนนี้เขาก็บอกไม่มีอะไรทำเลยนะมันน่าเบื่อเอ๊ะแล้วเอ๊ะความน่าเบื่อมันเกิดมันคืออะไรนะเหมือนด้านหลังนี้เลยอะความเบื่อคืออะไรทำไมเราถึงรู้สึกเบื่อแล้วทำอย่างไรจึงจะหายเบื่อกันนะแต่ว่าเขามาเขียนเป็นการ์ตูนเป็นนิทานที่แบบเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า มัน เขียนไปได้เรื่อยๆอะนะถ้าหากว่าว่างเปล่ามันน่าเบื่อเหรอแล้วถ้ามันมีเยอะๆมันจะหายเบื่อไหมนะแต่ถ้าหากว่าเรามีส่วนร่วมไม่ได้มันก็จะน่าเบื่อนะมันก็แบบมันแปลกดีเนาะค่ะ แล้วเขาก็เขียนว่า เนี่ยเรารู้สึกเบื่อแล้วอย่างอื่นมันรู้สึกไหมตุ๊กตาหมีรู้สึกไหมก้อนหินเนี่ยรู้สึกเบื่อไหมตู้ขายของดินสอที่ไส้หักรู้สึกไหม ค่ะแล้วก็อะไรที่มันน่าเบื่อที่สวนสนุกที่มันน่าเบื่อที่สุดในโลกมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ ความรู้สึกที่เบื่อแล้วก็สนุกแล้วก็ความรู้สึกที่มันไม่เบื่อไม่มีความรู้สึกมันเป็นยังไง นะคะซึ่งแบบคิดได้เนาะเขาบอกว่าถ้าเอาคน300คนเอาคนน่าเบื่อ300คนมารวมกันแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเบื่อ300เท่าไหมนะความเบื่อมันเกิดขึ้นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเอามาทำเป็นนิทานได้ยังไงเนี่ย เมื่อคืนนี้หมอโออ่านให้ลูกฟัง นะก่อนจะเอามารีวิวก็อ่านให้ลูกฟัง ก็เขากำลังวาดรูปอยู่เนาะหมอโอก็อ่านไปอ่านไปปรากฏเขาทิ้งตัวงานของเขาแล้วก็มาฟังนิทานนะหมอโอว่ามันก็ต้องมีเสน่ห์มากๆเลยจนกระทั่งแบบเด็กยอมทิ้งของที่กำลังเล่นอยู่นะคะค่ะ คำตามของนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์นะคะไม่ใช่เนื้อเรื่องแต่เป็นวิธีเล่าเรื่องของหนังสือเล่มนี้เองที่พยายามบอกเราว่าความเบื่อคืออะไรและมีประโยชน์อะไรลองอ่านดูให้จบก่อนที่จะมาอ่านหน้าคำตามนี้ ความเบื่อเป็นสภาวะอารมณ์ที่ไม่อยู่นิ่งและมีลักษณะเป็นวงจรกล่าวคือเมื่อเด็กเบื่อจนถึงที่สุด สภาพจิตใจและอารมณ์ดำดิ่งจนถึงที่จุดต่ำสุด เขาจะช้อนตัวขึ้นได้เองเสมอ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะตัวเบื่อนั่นเอง ซึ่งจะช้อนตัวเองขึ้นได้โดยที่ตัวเด็กเองไม่ต้องทำอะไร ท่านจะเห็นจริงได้จากกลวิธีการเขียนหนังสือเล่มนี้ เมื่อเบื่อถึงจุดหนึ่งเด็กจะหาเรื่องใหม่ทำแล้วจะเริ่มเบื่ออีก แล้วก็หาเรื่องใหม่ทำอีก เป็นเช่นนี้เรื่อยๆ ความเบื่อมีประโยชน์มาก เพราะเป็นระยะพักก่อนการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ลองนึกสภาพเด็กที่ถูกกระตุ้นให้สนุกอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งตลอดเวลาโดยไม่มีระยะพัก เขาจะพัฒนาไปทิศทางเดียวคือ ทิศทางที่ตัวเองสนุกและไม่เบื่อ ซึ่งเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง เหตุเพราะพัฒนาการเด็กควรไปรอบด้านมิใช่ด้านเดียว อ่านถึงตรงนี้ โอ้โห หมอโอรู้สึกเลย จริงมากเลยนะ อ่านต่อค่ะ แต่ความเบื่อเปรียบเสมือนการรีเซ็ตตนเอง เริ่มต้นใหม่และไปในทิศทางใหม่ๆ ทำเรื่องใหม่ๆ ไปยังพรมแดนที่เด็กไม่เคยไปมาก่อน เพื่อค้นหาความสนใจใหม่ๆ และความสนุกใหม่ๆ นี่คือภารกิจของชีวิตและพัฒนาการ จะอ่านหนังสือเล่มนี้เพื่อเอาขำขันก็ได้ด้วย ลองพิจารณารูปภาพไปทีละรูป หมายถึงทีละรูปจริงๆ ไม่ใช่ทีละหน้า จะพบเรื่องน่าเบื่อที่น่าขำมากมาย อ่านแล้วก็เห็นจริงและระลึกได้ว่า ครั้งหนึ่งเราอาจจะคิดทำเรื่องบางเรื่องแบบในหนังสือเล่มนี้จริงๆ ปัญหาคือเมื่อเวลาผ่านไปชีวิตของผู้ใหญ่อย่างเรามักเดินไปทิศทางเดียวโดยไม่เปลี่ยนทิศอีก เหตุเพราะถึงจะเบื่อเท่าไรก็จำเป็นต้องเดินทางต่อไป แต่สำหรับเด็กๆที่กำลังเริ่มต้นชีวิตไม่เหมือนกัน ความเบื่อมิใช่เรื่องต้องทน และมิใช่เรื่องที่น่าตกใจต้องรีบแก้ไข ความเบื่อจะพาเด็กๆลุกขึ้นไปสู่โลกใหม่ๆได้เสมอ นะหมอโอว่ามันโอ้โหมัน คุ้มค่ามากเลยที่เราจะหาหนังสือแบบนี้มาให้ลูกเราอ่านนะ ก็หมอโอก็อ่านหลายทีนะ ลูกเราก็ชอบอะนะแล้วชอบที่จะดูรายละเอียด นะ แล้วก็เนื้อหาที่เขาแฝงมานะหมอโอไม่กลัวลูกเบื่อ ลูกก็จะหาอะไรเล่นทำเขาไปเรื่อยนะคะ ก็เป็นหนังสือที่ดีนะ พัฒนาอย่างที่เขาพูดจริงๆนะ thinking skill ทำให้เด็กคิดนะ ค่ะ ขอบคุณที่ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ